EP 2 การสักปากแก้ไขปากคล้ำ ลูกค้ามีริมฝีปากที่ข้างหนึ่งจะย้อยห้อย แล้วก็สีผิวปากเนี่ยคล้ำ เราออกแบบปากเรียบร้อยแล้ว วาดขอบปากแล้วก็เดินเข็ม โดยการเดินเข็มจะต้องเดินเป็นช่องสั้นๆ แล้วนับในใจ
That's okay.
การนับในใจก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคน เราอาจจะนับแต่ละช่องเป็น 1 ถึง 5 ทุกช่องจะ 5 แล้วเราก็ลองเช็ดดู เพื่อที่จะตรวจดูว่าเราสักลงไปนั้นยังมีสีอยู่หรือเปล่าเวลาที่เราเช็ดออก ถ้ามีสีแล้วก็ใช้ได้ ก็แสดงว่าลูกค้าคนนี้เราจะเดินแต่ละช่องนับถึง 5 เท่านั้น แต่ถ้าลูกค้าบางคนอย่างลูกค้าท่านนี้เนี่ยครูพัฒน์นับอยู่ที่ 8 ถึง 10 ก็เพราะว่าลูกค้ามีผิวที่หนา แล้วก็เป็นคนผิวมันด้วยนะคะ แต่ผิวเนี่ยคือหนามาก ดังนั้นเนี่ยครูพัฒน์จะนับอยู่ที่ประมาณ 8 หรือ 10 นะคะ ก็จะเป็นการได้สีที่ดีนะ ก็เดินเข็มเนี่ยก็อย่าเดินลึกนะ ครูพัฒน์ใช้เข็มขนาด 0.30 มิลลิเมตร แล้วก็ความเร็วสปีดอยู่ที่ 2.5 เพื่อที่เราจะได้สำหรับการทำงานมันจะง่าย แล้วก็ได้เส้นที่เบาๆ ตรงบริเวณมุมปากด้านบนของลูกค้าช่วงนี้ครูปรับให้มีความโค้งมากกว่าธรรมชาติของเขานิดนึง เพื่อให้
Mm-hmm.
ริมฝีปากขอบปากตรงช่วงบนนี้มีความหวานมากขึ้น
Yeah. This area, yeah.
จะไม่ดูเป็นมุมมากจนเกินไป เพราะว่าจะดูแข็ง ไม่หวาน ดังนั้นก็จะปรับให้ริมฝีปากขอบปากเนี่ยมีความโค้งสโลปดูหวานดูสวยมากขึ้น ตรงนี้หลังจากที่เราเดินเส้นได้แล้วเราก็เช็ดดูว่าสีติดไหม ถ้าเห็นสีแล้วก็ไปทำริมฝีปากอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน
Don't cry.
Still breathing, Pen?
เสร็จแล้วเช็คดูว่า เส้นที่เราลงสักไปนี่มันติดไหมนะเช็คดูเป็นช่องสั้นๆเลย ถ้าไม่ติดก็ลงเพิ่มเติม สักเพิ่มเติมได้ให้เส้นมีความชัดขึ้นอีกเล็กน้อย เมื่อเราสักเดินขอบเรียบร้อยแล้วเราก็เช็ดทำความสะอาด ถ้าตรงไหนที่รู้สึกว่ามันยังได้สีไม่พอ เราก็สักเพิ่มเป็นจุดที่เราต้องการจะเพิ่มอีกเล็กน้อย แต่ต้องให้เส้นเนี่ยดูเล็กบาง ไม่ใช่เป็นเส้นใหญ่ เพราะถ้าเส้นใหญ่แล้วมันอาจจะดูชัดเกินไป ดูเส้นขอบปากใหญ่เกินไปลูกค้าอาจจะไม่ชอบ เพราะลูกค้าก็อยากได้ให้มีขอบบางๆเบาๆ แต่ยังคงดูธรรมชาติด้วย เส้นที่ได้สีที่ได้สม่ำเสมอกันตลอดทั้งเส้น แบบนี้ใช้ได้แล้ว ติดตามดูการสักริมฝีปากแก้ไขปากคล้ำใน EP 3 ต่อไปนะคะ